สวัสดีค่ะวีนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ การที่วีเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็วีก็ดูแลคนไข้นะคะ ต้องดูแลคนอื่น เราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะวีถึงเลือกที่จะดูแลสุขภาพนะคะ จากภายในและรวมถึงผิวหน้าด้วยนะคะ ซึ่งระหว่างที่เราให้คำแนะนำคนไข้ไปเนี่ย คนไข้ก็จะสบตาแล้วก็มองหน้าเรา ด้วยความที่อายุมากขึ้นนะคะ ก็ต่อให้เราดูแลสุขภาพเรามากแค่ไหนนะคะ ผิวหน้าเราก็จะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลาอยู่แล้ว ดังนั้นบีถึงต้องมีตัวช่วยนะคะ จุดเปลี่ยนเลยนะคะก็คือวีรู้สึกหน้าของวีมันดูห้อยลงนะคะ ดูจอลายไม่ค่อยชัดนะคะ ไม่ค่อยมีเชฟเท่าไหร่ แล้วก็ผิวหน้าดูไม่ค่อยมีคอลลาเจน แต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจ ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอโป้งนะคะ คุณหมอโป้งก็ได้วิเคราะห์นะคะ ผิวหน้าของวีนะคะทำเป็น Thermage FLX นะคะ ซึ่งตอบโจทย์วีมากเลยค่ะ หลังทำนะคะก็รู้สึกว่า skin นะคะ ผิวที่หน้าของวีรู้สึกหน้าฟูขึ้นนะคะ มีคอลลาเจนดูนุ่มเด้งนะคะ แล้วก็ทำให้วีแต่งหน้าน้อยลงค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากเวลาพูดคุยกับคนไข้ เพราะว่าวีต้องให้คำแนะนำคนไข้ด้วย ประสิทธิภาพของ Thermage FLX นะคะ ก็คือจะเห็นผลประมาณ สาม เดือนนะคะ แต่ว่าวีอยากจะบอกว่าหลังจากที่ทำไปประมาณ หนึ่ง วันนะคะ วันรุ่งขึ้นที่มาทำงานนะคะ น้องที่ทำงานก็ทักนะคะ รู้สึกว่าหน้าวีแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็วีรู้สึกแต่งหน้าติดมากเลยค่ะ แล้วก็ดูหน้าเด้งฟูมากเลยค่ะ ขนาดวันแรกนะคะ แล้วอีก สาม เดือนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอชมค่ะ อยากจะฝากนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ สวยแบบไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ ก็มาที่หมอหญิงคลินิกได้ค่ะ เรื่องความงามต้องไว้ใจหมอหญิงคลินิกค่ะ หมอหญิงคลินิกตัวจริงที่วีเลือกค่ะ